สวัสดีครับเพื่อนๆแจ้คบ้านป่านะครับเพื่อนทุกคนโอ้มาเก็บเห็ดขมิ้นกันครับผม นี่เต็มเลยครับผม ใครไม่เคยเห็นเห็ดขมิ้นนะครับ เก็บไปได้เลยครับผม คั่วใส่ไข่ได้ครับผมแกงใส่ไข่ได้ครับผมอร่อยครับ นี่คือ ธรรมชาติบ้านป่าของเรานะครับเพื่อนๆอืม โอ้โหเต็มเลยครับผม นี่ เห็ดขมิ้นบ้านเรานะครับ เห็ดขมิ้นป่าเพื่อนๆเยอะจังเลยครับผมดูครับโอ้โห วันนี้เราโชคดีแล้วครับวันนี้หมาจังเลยครับทุกคนดูครับผม โอ้เต็มเลยเพื่อน นี่ บรรยากาศฝนตกด้วยวันนี้เพื่อนทุกคน อืมมีเห็ดต่างๆมากมายครับดูครับ โอ้โห นี่วิธี การเก็บเห็ดนะครับเพื่อนเดี๋ยวไปล้างที่บ้านเอานะครับ แต่ยุงเยอะด้วยยังยุงไม่ได้เอามาอีกเพื่อน ต้องรีบเก็บรีบไปนะครับเนี่ย นี่เพื่อนๆทุกคน ดูครับ ดอกใหญ่อยู่นะ ก็เยอะอยู่ นี่ครับ เต็มเลยเพื่อน เก็บเห็ดขมิ้นปลา ดอกบานๆนะฝนตกใส่นะเพื่อนดูครับผม งามเลยครับ อร่อยนะครับเนี่ย นี่โอ้เยอะจังเลยเยอะจังเลย เห็ดขมิ้นบ้านเรานะครับเพื่อนเคยเห็นแต่คลิปต่างประเทศนะครับ บ้านเราก็มีนะครับ แต่ว่าดอกจะไม่ใหญ่เหมือนต่างประเทศนะครับ ดอกใหญ่ก็มีบ้างนะครับเพื่อน ดูครับผมดอกดอกนี้ครับในนี้เลย นี่ งามเลยครับ โอ้โหดอกนี้เพื่อน ดอกนี้ดอกใหญ่ครับ ดอกงามเลยครับ นี่สวยเลยครับ นี่แหละจ้า โอ้วันนี้เราโชคดีแล้วครับวันนี้ เห็ดป่าธรรมชาตินะครับ นี่เพื่อนทุกคน สวยๆเลยครับ เป็นการหากินแบบบ้านๆนะครับเพื่อนทุกคน เต็มเลยงานเนี่ยเพื่อนเอ้ย โอ้โหจังเลยตรงเจออีกแล้วผม ดอกนี้ดอกใหญ่ครับ นี่ดอกใหญ่มาก ดูครับเพื่อนๆ เก็บกันนะครับ โอเคนะนี่ เดี๋ยวเราเข้าป่าต่อนะครับ ด้านล่างก็มีนะเพื่อนทุกคนโอ้เต็มเลยครับผม นี่ นี่ก็มีครับดูครับ เต็มเลยครับทุกคน เยอะมากเลย เลยครับเยอะเลย นี่ เห็ดขมิ้นครับผม